Goalstep เว็บข่าวสารกีฬาทีเด็ดกีฬา อยากร่วมสนุก add ไลน์ at goalstep
สวัสดีค่ะ มะนาวห้าวก่อนเกมนะคะสำหรับเกมนี้นะคะ เป็นนัดปิดฤดูกาลแล้วค่ะลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนะคะ คืนนี้เตะพร้อมกันทุกคู่เลยค่ะ สี่ทุ่มค่ะ ในส่วนของฟอร์มลิเวอร์พูลล่าสุดนี้นะคะ ก็สามารถเอาชนะเบอร์ลี่ได้ถึง สาม ประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียวนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นสกอร์ที่ดีงามมากๆนะ ถ้าสมมติว่าผลสุดท้ายเนี่ยต้องไปตัดสินกันที่ลูกประตูได้เสียลิเวอร์พูลก็ดูได้เปรียบเยอะมากๆเลยนะคะ เกมนี้ถ้าเอาชนะได้ก็การันตีเลยค่ะว่าได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างแน่นอน เรามาดูในเรื่องของสภาพความพร้อมกันนะคะสำหรับดิโอโกโชต้าเนี่ยก็ยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้นะคะ รวมไปถึง นักเตะอย่างโอซานคาบักนะคะ นาบีเกอิตา โจโกเมส วากิลฟานไดจอร์แดนเฮนเดอร์สัน มาติป แล้วก็เควินเพเรเฮอร์ รวมไปถึงเบนเดวิสด้วยค่ะ ผู้เล่นบาดเจ็บนี่ก็ตั้งทีมได้อีกทีมหนึ่งเลยทีเดียวนะคะสำหรับผู้เล่นเนี่ยก็ไม่น่าจะแตกต่างจากนัดที่แล้วสักเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะเป็นในชุดเดิมเนี่ยแหละค่ะ ก็จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะคะ เป็นอาริซงเบเกอร์เฝ้าเสาแบ็กซ้าย โรเบอร์สันแบ็กขวา เทนอาโนนะคะ คู่เซนเตอร์คู่เดิมเลย แนทฟิลิปจับคู่กับลิชวิลเลียมนะคะ ทางด้านของเอ่อสามแดนกลางเนี่ยก็เป็นเตียโก้คันทาร่า แล้วก็ฟาบินโย จอร์จินโย ไวนาดุมค่ะ สามประสานแดนหน้านะคะ เป็นซาร่าฟิมิโน แล้วก็มาเน่ค่ะ มาดูทางฝั่งของคริสตัลพาเลซนะคะสำหรับกุนซือปูลอยฮอสซันเนี่ยก็จะทำหน้าที่คุมทีมจนจบฤดูกาลนี้นะคะ แล้วก็นัดนี้เป็นนัดสุดท้ายของท่านด้วยนะคะพาเลซตอนนี้ก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะว่าอยู่ในอันดับที่ สิบสาม ของตาราง แล้วก็ หลุดพ้นจากโซนตกชั้นเรียบร้อยแล้วด้วย แล้วก็ไม่ไม่ได้ชิงพื้นที่ top four ด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเล่นแบบไม่กดดันนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ คนที่กดดันก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยแหละค่ะ ก็คือจะต้องแบบว่าชนะลูกเดียวเท่านั้นนะคะ เพื่อการันตีพื้นที่ top four นะซึ่งมาดูในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะคะ ช่วงนี้ลิเวอร์พูลดูดีมากๆเลยนะ ถึงแม้ว่าในรูปเกมเนี่ยอาจจะไม่ได้สวยหรู แต่สามารถคว้าสามแต้มกลับมาได้ แล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยนะคะ ก็ยังไม่ค่อยพลาดอะไรสักเท่าไหร่นะ ก็เก็บสามแต้มมาได้ทุกครั้งนะคะ ทางด้านของพาเลซห้านัดหลังเนี่ยนะคะ ก็ชนะไปสองแล้วก็แพ้ไปสาม โดยการชนะก็เป็นชนะทีมเอ่อช่วงกลางตารางลงไปอะค่ะ แต่การเจอกับทีมใหญ่เนี่ยก็จะเล่นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็รวมไปถึงวันนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นในบ้านในแอนฟิลด์นะคะ แล้วก็มีผู้เล่นคนที่ สิบสอง เข้ามาแล้ว เรียกได้ว่ากลุ่มความได้เปรียบมากๆเลย คืนนี้ต้องชนะเท่านั้นนะคะ เชื่อว่าพลังของเดอะค็อปในสนามเนี่ยจะช่วยส่งไปยังนักเตะทุกๆคนเลย แล้วก็สำหรับค่ำคืนนี้ ดาวคิดว่าเราจะจบแบบ สวยหรูนะคะ ขอสกอร์อยู่ที่ลิเวอร์พูลเอาชนะพาเลซที่ สอง ประตูต่อศูนย์ค่ะ